ต้มอยู่ยังต้มอยู่เลย
กระด้งมานำด้วย
สิไปเบิ่งบั้งไฟ
โอ้ยเอากระด้งมาก่อน
อ่าถุงละเท่าไหร่คะ
ถุงละสิบบาท
วี ไอ พี เด้อนี่ค่ะ แขก วี ไอ พี เหมาเหมา อ่าในบ่อเฮาบ่อันนี้ป้างามแท้
เพิ่งเก็บมาเมื่อกี้นี่
บ่ อันนี้เอิ้นว่าผักหยังก็
ผักลำ
ผักลำมันจะหวานหวานเหมือนผักไอ้นั่นนะคะเนี่ย นี่ นี่ ป้ามาฮะ
ไป ไอ้นี่แล้วไปแล้วลงทางนานั่นแหละจะได้ไม่เสียค่าจอดรถแล้วก็เดินลงไป
อะไรคะ บ่ บ่
ไปจอดไป
กูก็จำไม่ได้แม่ตุ้ม
โอ้ย
ก็จะไปดูจักคราวหนึ่งนะ
ไปคราวนึงก็ต้องเสียค่าจอดเลยเนาะ
อ่า เออเอ อเปรี้ยวหวานอยู่บ่ฮะ
หวาน
ค่ะ
ไหน
อ่า
ใบส้มโม
ไปส้มมง
ต้มไข่ไก่แล้ว
เอาไปต้มใส่ไก่เอาไปผัดเออไปแกงหมู
แกงหมู แกงใส่ก็ได้
นี่ป้า แม่ค้าลูกค้าเยอะได้มือนี่ค่ะเพื่อนๆนี่
นี่แหละใบชะมวง
นี่นะคะใบชะมวง จันทบุรีจะเรียกใบชะมวง
มันจะออกเปรี้ยวๆ
ผัดใส่หมูสามชั้น ค่ะ ป้านี่นะคะเพื่อนๆเขาก็มาเบิ่งบั้งไฟนำอย่างแบบเนี้ยนะเพื่อนๆนี่นี่ นี่เขาก็จะ
ถ้าเราไปอ่ะเราไปเสียค่าเข้าค่าจอดรถมาร้อยนึงแล้วค่า
บ่ บ่
จอดร้อย
บ่
เราจะไปดูเซอร์เซอร์น่ะเราจอดอยู่นานเราก็เดินไปจะได้ไม่ต้องเสีย
บ่ ป้าว่าอีหลีนี่ อันนี้เป็นส้มหมู
นั่นแหละก็อยู่นานั่นแหละ
ร้อยหนึ่งค่ะ โอ้ทีนี้
เป็น
ก็ได้เป็นร้อย
อ่า เนี่ยนับนับดีๆเด้
เขาย้ายหนีแล้วฮอของเป็นผู้ขายละ
แม่แม่ค้าประจำมาละค่ะ นี่ เออ ส้มเนื้อกับส้มหมูได้เนาะ ปลาขายดีมากๆนะคะ นี่ นี่นะคะ โอ้ ปลา อันนี้จะจะโอ้
น้องนี่ค่าต้มเด้อนี่
นี่
คิดถึงไปไว้หรือไม่ยาย
โอ้โห อ่า มะขอทุละซาวมันบ่ ย่าซื้อมะขอมากินนะเด้อนี่ เธอก่อนเพิ่นเธอก่อนเพราะว่าเพิ่นซื้อมาฝากคอย
เอา
เมื่อเพิ่นกินเบิดแล้ว <laughs> ย่าได้กิน <laughs> คอยซื้อมาอันนี้มาฝากเจ้าเพิ่นว่าหาบัดแล้วเมื่อเพิ่นกินเบิดละ
กระเทือโลดละเพิ่นเอาเงินให้แม่ล่ะ
เออเอานี่ล่ะ มะโคป้าลูกค้ากำลังมานะคะเพื่อนๆเพราะว่าเพิ่นมาจะเบิ่งเบิ่งมาไฟมานะคะมานะคะ มีอาหารการกินมีกับแก้มกับข้าวค่ะมีอาหารหลากหลายเอ้า พัดยืนบัง เออพัดยืนบังอยู่ได้เดี๋ยวนี้ นี่นะคะเพื่อนๆนี่ เพิ่นก็มา เอาเลยเด้อค่อยเอาแล้วพี่ โอ้เพิ่นก็ เลาะเลือกซื้อเบิ่งก่อนหานะเพื่อนๆอ้ามีฮอนมักถั่วดินบ่ทางโพ ปะ ของแม่แมว อ่า ฮะเดีย นี่นะคะเพื่อนๆนี่เจ๊จ๋าบ่ เจ๊จ๋ากะสิย่างไปอยู่นะคะนี่
เอาละเด้
นี่ โอ
ลูกชิ้นเอาละเด้ได้เงินละสี่สิบ
้ต้มหน่อไม้กับแจ่วมาอย่างดีหิวข้าวเด้ เออ โอ้พกาทยอยมาเรื่อยๆเนื่องจากมันมีบังบุญบังไฟมื้อนี้ค่ะ บุญบังไฟอยู่บนป้ามีการจอดรถเข้าย่างเข้าไปบ่ ไปซื้อๆคนยังไปบ่ถึกเลยก็ให้จากไปซ่องเบิ่งซื้อๆได้ก็ต้มหมูไว้อยู่แม่ตุ้ม
วัดปากกับของนี่ละ
ป้า
มามา
ป้าอ้อย
เดี๋ยวนี้เขาวัดบ่หลมดอก
มาไลขายมะม่วงให้หนูหน่อยค่ะ มันเหลือกองเดียวทำไมไม่
ป้า กองกองเดียวเดี๋ยวก็หมด
นี่ค่ะ แมงกินูนค่ะแมงกินูน
ถุงจักบาทค่ะแมงจีนูน
ขอห้าสิบบาท
ป้า
ไม่ร้อยหนึ่งขอร้อยหนึ่งเบ้าผิดเบ้าผิด
คือ คือคือมันแท้อันนี้คุดแมงจีนูน
แมงกินูนค่อยมันไข่ทุกตัวเด้
อ่าแมงแมงจีนูนเขารับประกันนะคะไข่ทุกตัว
มะม่วงไม่ขายแพงหรอกค่ะ ขายยี่สิบค่ะมะม่วงเจ้าของ
อ่า แถมถุงใช่ไหมคะ
จ้ะ หวานหวานแต่เบาหวานไม่ไม่ไม่
แมงกิ
ว่า
ไม่ไม่เป็นไร
นูนตัว
ว้า
ค่ะ
ละสองบาท
ค่ะยังดีเนาะยังขายชมอ๋อตัวใหญ่ๆอันนี้เขาเอิ้นว่าอย่างนี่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 มันบ่แม่น
แมงกินูนใหญ่
จี้โปมค่ะจี้โปม
เออจิบเนาะ สกลนครเอิ้นอันนั้นใด แมงจิโป่มบ่ลีเด้
มึงอย่าลวง ญี่ปุ่น
นี่
กินูนใหญ่กินูนสร้าง
ค่ะ มันอยู่ในใบย่างอันนี้ค่ะมันอยู่ในใบย่างใบจิกใบอหย่างแบบนี้ค่ะนะค่ะ
สร้างคน อันนี้ใบบักพ่อ ใบพ่อ
ป้าลูกค้ากำลังมาค่ะ
แนวออยไฟ ขี่กระบอง
ขี้กระบองขี้กระบองค่ะขี้กระบองอ้อยไฟ
โอ้ได้เงินพันกว่าเมียแล้วเราได้เท่ใด
เดี๋ยวนี้ บ่ ป้าเขา
บีเสื้อวินไหม
ฮะ
บ่มีดอกเสียวินวินบ่วินก็ใช้ไปโลดแต่เห็นบ่อู้เขาเยอะเย้ยเข้ามาได้เขามาซื้อกินแล้วอู้ว่าหาแต่เสียวินเลยนี่
บ่ เอาบ่ หมายความว่ายังไง
อันนี้มัน
เขา
แนวออยไฟขี่กระบอง
ขี้กระบองค่ะ เลือกซื้อเลือกหาได้นะคะแมงจีนูนอาหารป่า
นี่แม่ อันนี้ก็อาหารป่า
ผลไม้ตามฤดูกาลดอกอีหยังค่ะนี่
อันนี้ก็อาหารป่าค่ะ
ค่ะ
อ่า
เลือกซื้อได้นะคะ มีอาหารหลากหลายค่ะของฝากของต้น
แม่กินนู้นหน่อยค่ะมันไข่ทุกตัวด้วยค่ะ
แม่นค่ะ ไข่นะคะ
อันนี้ก็ดอกจิกหอม ว่ากินแล้วหอมห้อดเมียได้คุณพ่อ
โอ
ว่ากินหอมหอดเมียได้
คือว่าเป็นแท้ ว่าเป็นแท้
นี่มันจิกหน่อยว่ากัน
อ่า อาหารหลากหลายค่ะ นี่เด้อคุณแม่ นี่นะคะคุณแม่อาหารหลากหลายนะคะมีทุกอย่างป้าแกงเห็ดแม่แกงเห็ดอย่างอันนี้อ่ะนี่แกงเห็ดอย่าง แกงเห็ดก่อป้า พี่น้องปองฝ่ายมีเห็ดแกงเห็ดก่อ เห็ดก่อออกแล้วนะคะป้า งามงามงาม
เป็นปากเป็น
นี่ผมกำลัง
ยักยาบ่เลย
กำ
แม่นั่นเที่ยวกันกับอันแฟนเจ้าเป็นเที่ยวกันกับลูกชายข่อย ไอ้อ้นไอ้อ้น
โอ้ โอ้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 
น่ะ
โอ้ กำลังคุยอัน กำลังคุยว่าฮอดเพิ่นอยู่เมื่อวานนี่
ว่า
ลองเท่าถามเป็นเพิ่นอันน่ะอยู่หนนะก็เลยอันเพิ่นว่า เพื่อนคือว่าสิมาบ้านน้อยอย่างแบบนี้หนนะเพิ่นว่าหนนะอุ้ย อ่านี่ นี่
ว่าได้อยากเด็กกูไล่มาลงไอ้บอกไปก็ตายแล้วนะ
นี่ ป้า นี่นะคะเพื่อนเพื่อนนี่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 
โอ้ยไปทางนี้มิตรตายกับมาทางที่ผ่าน
นี่ เบิ่งดูเพื่อนเพื่อนนี่มั่มนี่มีทุกอย่างนะคะเพื่อนเพื่อนนี่ อาหารบ้านเฮาถือปากไทยบ้านที่สุดแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้ยายจ๋าก็หมักประจำแล้วก็สิสั่งย่าให้เอามือให้ตลอดนะเพราะว่ายายจ๋าหมัก ป้า เห็ดเพาะ อ่า เห็ดเห็ดเพาะหนัง ตรงละร้อย อ๋อขากแท้ ไปหาเองบ่แม่แมว ป้า เชิญค่ะเชิญค่ะเลือกซื้อเลือกหาได้นะคะกับข้าวกับปลาของปลาของฝากของต้อนป้าบังไฟเอ้าขึ้นลงแล้วสั่งฮือบังไฟกัน <laughs> ก็อยากไปชอบอยู่ได้หาที่เข้าที่ บังไฟก็มี จนสุดผุนนะคะเพื่อนๆมีทุกอย่างนะคะมีทุกอย่าง ป้า ป้า
ถั่วโลสี่สิบ
อ๋อคือคือขายถูกแค่โลสี่สิบ ขนาดอันตอนช่วงฤดูยังขายห้าสิบเนาะอ๋อถูกนะคะเพื่อนๆนี่เด้อแถมมีกระติบข้าวด้วยนะคะ handmade handmade นะคะนี่นี่นี่เพิ่นสานเองนะคะเพื่อนๆอันนี้ค่ะเพิ่นสานเองป้าเก่งแท้ๆแล้วก็มีถั่วลิสงนะคะเพื่อนๆถั่วลิสงก็มีประโยชน์มากมายนะคะถั่วลิสง เห็ดเพาะหนังสนามอเจาะป้า นี่ของหายากนะคะอาหารการกินตามฤดูกาลเนาะค่ะมี หลากหลาย เห็ดปวกออกแล้วบ่แม่แมว เห็ดปวกปวดแม่ค้ามืออาชีพนะคะ ล้อค่ะล้อค่ะอ๋อ ป้าหูจักฮอดหม่องหูจักฮอดหม่องว่าเป็น <laughs> แม่หมกฮวก
หกละสามสิบ
หมกละสามสิบค่ะ
หวกชื่อจ้า
ป้า
ได้หลายอยู่ค่ะใส่หลายอยู่เอาเปิดว่ากระดูก
อ่า อ่า
เปิดตีหลายๆก็อย่างเนี่ยจะเปิดต้อง
เปิดได้ค่ะเปิดได้ป้า
เปิดแล้วก็เจ้าก็เอา
เบิ่งดูเพื่อนๆเมื่อนี้เมื่อนี้มีลูกค้าเยอะนะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเด้อ จ้าซิเมียละวะนี่นะคะ ห่อหมกฮวกโอ้พอกินพอกิน
หวก หวกหวกหยังหวกบ้านเฮาหรือหวกสอดเอาโอ้หวกเที่ยง ก็ห่วงตลาดละเนาะแม่ค้าก็เป็นแม่ค้า
นี่ นี่นะคะเพื่อนๆนี่มกฮวกมกหน่อไม้มกไข่ปลานะคะมีหลายๆมกเพิ่นซื้อเพิ่นเหมามา เพิ่นเพิ่นเหมามาสุดทาง
เอาโพโลจักถุงไง
นี่นี่โอ้ยนี่นะคะเพื่อนๆอันนี้ค่ะ
กูจะไปกินเขาเนี่ยกูหิวเขา
อ่า คือ คือหูจักเนาะน้อยๆนะคือหูจัก
หมกหัวกับ
ห่อหมกฮวกหมกหน่อไม้ หมกไข่ มีทุกอย่าง
กินว่าเป็น
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อสิย่างมาเลาะทางนี้ ย่างมาเลาะทางนี้ ย่างมาเลาะทางนี้ป้า เบิ่งดูผู้เบิ่งดูผู้หลายหลายขออนุญาตนะคะ ป้าสะอ่อนได้เนาะบ้านเฮาอาหารการกิน
ค่ะ
ป้า มะกอก อ่า
บักกวาก็ตำบักทั่วบักตำบักคุ้งแซ่บ
มะกอก ขาดบ่ได้นะคะอาหารบ้านเฮาตำมะหุ่งตำมะฮือตำแจ่วดิบแจ่วสดมะกอก อ่า
หมกกบค่ะหมกกบหมกไก่ค่ะ
โมกบ ป้าเขาเมาสิเบิดแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
ป้า มานมานมาน ป้า
ไก่บ้านก็มี
ไก่กระเลืองอุยหุยอยู่ นะคะมีหลากหลายขนาดเลยกับข้าวกับปลา
ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
แล้วแล้วก็ท้ายเฟซของยาเจ้าของออก
อ่า อ้า ย่าเราอาย
ท้ายยาของยาอ๋อมีต้มไส้หมูต้มนี่ต้มมึนหัวหมู
เออ
ปัญหาสินค้ายามันก็โพดออก
อ่ะ เออ
ออกเฟซทั้งหลายทั้งเฟซนั่นน่ะล่ะติ
ป้าคักแต่แท้อันนี้ฮะ มาเลือกซื้อเลือกหาได้นะคะเพื่อนๆอันนี้เป็น
อยากกินอย่างมาโลดตลาดบ้านเฮาบอกนะนะบอกลูกค้ามา
แมนกับ แก้มกับข้าวแม่นกับป้าอาหารหลากหลายขนมเทียนไส้เค็มย่าจะคือเก่งแท้
อืม
เห็ดทุกอย่างข้าวต้มผัดนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นข้าวต้มผัดเด้อค่ะเด้อจานละจักบาทเนี่ย
จานละสาว
จานละสามบาทหรือยี่สิบบาทนะคะนี่
เออเออจานละสามบาท
ขนมเทียนไส้หวานนะคะเพื่อนๆมีทุกอย่างเลยอันนี้ผัด
ขัวไก่ค่ะ
คั่วไก่คล้ายๆน้ำไส้ตอนเนาะย่านี่โอ้ยอาหารหลากหลายเมื่อนี้ลูกค้าเยอะเป็นพิเศษได้เพื่อนๆเพราะว่ามีบุญบั้งไฟ
เออ จ้ะ เอาก็ก็ ไปเนี่ยอืม
เป้าสิเป็นเลาะอยู่ย่าจักสิเข้าถึกอยู่บ่
ไปก็ต้องผ่านประตูอันอันเอาอย่างค่ะข้าวต้มข้าวต้มมัน
เอาเลยค่ะ ค่ะ
อันจานละสามสามจานห้าสิบจ้ะ
ข้าวต้มมัด นี่
กลัวยังไง
นี่นะคะ
อาถั่วไก่ค่ะ
นี่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเดี๋ยวเด้อ นี่นี่นี่
จานละสามสิบจ้ะสองตรงห้า
นี่ โอ้ยเบิ่งเพิ่นมาหาเลือกซื้อเพื่อนๆนี่
เอาต้มเลยเท่าไหร่ก่อน
นี่
สามจานห้าสิบเอามัดจานเดียวบ่ค่ะ
เอาจะเอาเอา
บ่เที่ยว
นี่
เอาเอาว่าอาจารย์เดียวได้ป่ะ
จานเดียวสามบาทจ้ะ
นี่นะคะเพื่อนๆหนึ่งจานซาวบาทนะคะเพื่อนๆคือข้าวต้ม อาหารการกินนะคะเพื่อนๆ
มีขัวไก่แกงเอาไหม
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
นี่
เท่าไหร่อยู่หัน เนี่ยมันก็เบิดแต่ต้นเงินใส่เขาจะไหน แต่ก็จ่ายขอซื้อค่ะ
โอ้ยก็ซื้อแน่เนาะ
<laughs> บ่เบิดค่ะบ่เบิด
จานละสาวสามจานถ้าเอาสามจานก็ลดสิบบาท
บ่จะเอาไอ้ถุงหนึ่ง
โอ้ นี่นะคะเพื่อนๆนี่ มีทั้งอาหารการกินโอ้ยแนวกินเต็มมือก็ยังอันอุดหนุนแม่ค้าตั้งสุดสายเลยนะคะขอบคุณมากมายค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ป้าขอบคุณค่ะ
คุณจ่าจ้ะ
ป้า
ซื้อแน่แม่ค้าก็อยู่ได้น้ำลูกค้านะ
แม่นบ่มีลูกค้าแม่ค้าก็อยู่บ่ได้เนาะย่าเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆนี่
ยาโตพระจับมาขายของมันดีใจเท่านั้นยาพระจันพ่อนยักพ่อนยังปะเนี่ย
เออ เออ เมื่อวานนี่ว่าย่านพ้นเมื่อยเมื่อใดเมื่อยก็บ่มาก็ได้ยาสะดอกขายในเฮือนเฮา
โอ้ยผู้จ้างบ่มีทางอยู่เพิ่นได้เงินเพิ่นได้เงินเพิ่นได้
เมื่อ <laughs> บอกเมื่อยก็อันผักบ่ต้องมาเว้าใส่เพิ่นค่ะ
เงินก่อน จากมื้อเช้า
เออ <laughs>
ต้มที่หลอกขี้เล็ก
ป้าเออ
โอ้ยมื้อหน้าไปเก็บขี้เล็กบึงมันตก
โอ้ยย่านย่านนอนนอนมันลงได้เดี๋ยวนี้ย่าบ่เป็นตาเก็บ
บ่
เออบ่เป็นตาเก็บ
โอ้นอนลงแล้วตีหัวหันโอ้
แม่นนอนลงป้าโผโผ
ยบ่ทันงานไปเก็บไปไป ปุ๋ย
เออ
ขี้เล็กไม่ถือว่าก็บ่อยากไปเก็บ
ป้าตำมักถั่วเสร็จ
ซื้อน้ำเหล้านั่นล่ะล่ะ
หมอ
ถ้าเราต้มมาก็ซื้อน้ำเหล้ามา
เออ
มาแกงขาย
เออแบบนั้นละง่ายย่าดังไฟอีกอุ้ยเสียเวลา นานกว่าสิจืดกว่าสิเจ็ดโอ้ยซื้อกิน
ซื้อน้ำแซ่บดูมือเด้อ
เนาะเอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> ลูก ลูกค้าลูก
มันซื้อ
ลูกค้า
สามสิบบาทซื้อน้ำยาแน่ล่ะบาท
ลูกค้า ย่าเราอันนั้นเราก็เลยแบบเพิ่นว่าแถลงว่าว่าอันย่าซื้อมาข้อให้แน่
ตามรถหมู
เพิ่นว่าซื้อมาข้อมาฝากโตเพิ่นว่าเมื่อแล้วเพิ่นกินเบิดอ่ะนะก็เราเว้าเว้าควันเพิ่น <laughs> ความว่าซื้อมาข้อมาฝากเฮาบัดเพิ่นเมื่อเพิ่นมากินเบิดละ <laughs>
นี่ทั้งขนมทั้งอะไรล่ะ
เอา สกลนครนครพนมพุละ
คนตะกอน
จ้า
กัดจะไม่ได้แต่
<laughs>
ส้มตีนกินเนี่ย
มัน
ส้มตีนมาขายเนี่ย
บ่มีเวลาได้ยะ
เออ
มันเฮ็ด ซุยๆหลายก็คือ <laughs> บ่ได้ว่าได้ว่าเจ้าของเฮ็ดว่าแซ่บ
แถวบ้าน บ้านเฮามันขึ้นซื่อๆเด้ส้มตีน
<laughs> จ้า
คอยก็มาแตะทางทางคุณ
เออเคยเอามาอยู่ได้ให้ให้เขาปูเขาซิมมานะมันเป็นอะไรขึ้นมันคือเป็นแนวนี้เพิ่น <laughs> เอ็นมันเนาะ แซวๆกันนะ แม่น แซ่บแซ่บ ป้ามื้อนี้มื้อนี้คนหลายกับข้าวเฮาสิบ่พอลูกค้านะคะเพื่อนๆเพราะว่า ทั้งมาเฮ็ดงานทั้งเงินเดือนเพิ่นออก อีหยังแบบเนี้ยนะเพื่อนๆนะเดนี่อันเดนี่เราจะไปเราจะมาเดนี่โอ้ยมาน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 ขายดีขายขาดจะไปไหนคะจะไปบั้งไฟแล้วเหรอ
ไม่ค่ะจะขายแมงกินู
<laughs> ปลา เมาแล้วใช่ไหมคะ อ่าขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะอ่า นี่นะคะขอบคุณมากๆค่ะอาหารการกินหลากหลายของพี่น้องชาวบ้านนาโป่งหรือว่าพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงเขาที่มาขายนะคะเพื่อนๆก็มีหลากหลายมีทุกอย่างให้เลือกนะเพื่อนๆอยากกินอย่างแบบหน่อไม้เนี่ยก็บ่จำเป็นต้องไปซับให้มันคันคายให้มันฮ้อนบ่ต้องไปก่อฟืนก่อไฟให้มันเมื่อยบ่ต้องไปเติมแก๊สบ่ต้องไปเสียแก๊สสิบบาทอิ่ม สิบบาทอิ่มนะคะเพื่อนๆนี่ก็คือ เป็นตลาดชุมชน เป็นตลาดชุมชนนะคะเพื่อนๆนะเอออู้ขายดีคักเนาะอันนี้ฮะ
มื้อนี้มันเป็น
ป้าเออ มะโคอันนี้ฮะนะมันคือคักแน่ ผัดผักบุ้งตาแสงยักษ์เขี่ยวเข็นเขี่ยวเข็นเขี่ยวเข็น คักคักจนสุดพุ่นนะคะเพื่อนๆยายจ๋าอยากไปอยากไปเลาะเพื่อนก็ยังมีเฮ็ดมีหอนมีอหย่างมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆอันนี้สำนักงานเขตการศึกษายโสธรเขตสองนะคะเพื่อนๆหน่อยบางไฟเพิ่นก็จุดจ้าจุดจ้ามาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้แล้วเพิ่นก็มา แบบนี้แบบนี้ก็หลายมื้อนี้รู้สึกว่าหลายไม่อย่างหยาอันนี้ ปลา เฮ็ดขมบ่
หอย
หอยหยัง
หอยหอมจ้า
อุ้ยบ่บ่ฮู้จัก <laughs> อ่ามาเด้อจ้ามาเด้อไผกินเป็นหอยหอมหอยหอม หอยหอมแซ่บๆนะคะ โอ้ในบ้านเขาขายโตละห้าบาทเด้หน่วยใหญ่ๆอ่ะ
ไม่ใช่
แต่แต่บ่บ่เคยกินน้ำเขา
บอกมันจะหอม
ฮะ บ่
แล้วก็โตมันจะสวย
นี่ เขาเจ้าเขาเจ้ามักกินอยู่เด้อค่ะหอยหอมหอยหอมจ้าถุงละจักบาทเนี่ยนี่
ร้อยเดียว
ถุงละร้อยหอยหอมมาเด้อ
อย่างมีหัวครบ
หอยหอมปะหวกซ่อนมาบ่
อันบ่แม่น บ่แม่นบ่แม่นนั่นเว้าผิด
อีหยังคะ หอยหอมค่ะหอยหอมกินแล้วก็หอมค่ะกินแล้วก็หอมหอยหอมหอยหอมโอ้เขียดน้อย เขียดน้อยเขียดน้อยเขียดน้อย
หอยหอมเอาไปใส่กิน
หอยหอมหอยหอมจ้าค่ะมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะมาเด้อ
นี่อย่างก็หอยหอม
หอยหอมถุงละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ไม่แพงนะคะถ้าเป็นตัวใหญ่ๆก็ตกตัวละห้าบาทในบ้านที่สกลนครขายนะคะแพงอยู่เด้อลูกละห้าบาท
อะไรหอยหอมเหรอ
หอยหอมแต่ถ้าเป็นแบบมันก็สิไส้ใหญ่กว่านี้แบบนี้หะนะ
มันสิ
เออ
มันอยู่มันอยู่บ้านไหนเองหอยหอม
ประมาณกันนะ
แม่โอ้ยมันก็สิอยู่สู่บ้านอยู่ละมาเนาะค่ะแม่นาย
โคกอยู่ที่โคกไม่ใช่บอกหอยเหลี่ยบ่
แม่
บ่ล่ะค่ะ
บ่ เอ
นี่นี่
อ
เอาไล่แมลงวันให้เพื่อนหน่อย
อ่าเขียดน้อยนี่นะมกคือสิแซ่บ มื้อนี้ลูกค้าก็เยอะเยอะได้เพื่อนเพื่อนผมเพื่อนมาแต่ให้มาแต่นาบ่เนี่ยมาแต่ให้แต่นา
เออเขามีบุญบั้งไฟค่ะมันเลยคนพวก
เออ บุญบั้งไฟก็แวะมาซื้อกับข้าวกับปลานะคะ อาหารการกินหลากหลาย พี่น้องเพิ่นเอามามีทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบนะคะ แม้กระทั่งปลาแดกปลาร้านี่ก็มีได้นี่ค่ะนี่ผักกระแท มันไผเห็ดปลาร้ามานี่ค่ะ
งาทง
หญ้าธงปลาร้าความงามเนาะ มีแต่แม่แม่หรือว่าพี่พี่ เพิ่นมานะเพิ่นเพื่อนเพิ่นมาจากทำงานในเมืองเนาะเพิ่นเพื่อนเพิ่นก็แวะมาซื้อของ
หม่อง มันอยู่น้ำมันเนี่ย
ประเทศนอกเด้เขาจากบ้านไหน
จังไดบ่ค่อย มาแต่คำเป็นศอกค่ะ
คำแขนซอกคำคอนตาคำแขนซอกโอ้
อยู่
พระเจ้าต้องกินเป็นแล้วเนาะเออมันอยู่ในโกนไม้มันอยู่ในป่าเฮ็ดแบบนี้หะนะ
อยู่ในป่าเห็ดบ่ มันอยู่มันอยู่ในถ้ำ กินมันรอดจากแขก
หุ่มแล้วได้หุ่มแล้วค่ะ มันเป็นกาบมันเหลืองแล้วหะนะ กาบมันเหลืองมันเป็นอันนั้นล่ะ <laughs> เออว้าย บ่มีอันนั้นเนาะบ่มีแบบอันน่ะ เมาเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ อืมซา
หนูว่ามัน
ย่าเจ้าก็มีห่อหมักคอ มันมีเปรี้ยวๆหวานๆนำอยู่ได้ นี่เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นมาเพิ่นมาจากทำงานหรือว่าเพิ่นแวะมาเบิ่นบั้งไฟแบบนี้
กินแบบใหญ่บ่หอยหอม
นี่ เฮ็ดแจ่วกินเลยเฮ็ดแจ่วกินเลยค่ะ
บ่ได้กินนั่นกินเดี๋ยวนี้ก็ได้มันสิมีรส
อ่า นี่
บ่ผิดไผดอกเออผิดพญาดอก
นี่ นี่ มาค่ะ มาค่ะ อาหารการกินหลากหลายนะคะ มีทุกอย่างให้เลือกค่ะ มีทั้งสำเร็จแล้วก็กลับกลับไปทำที่บ้านนะคะ หลายค่ะ แม่มาจากบ้านใด
เป็นหยังมันสิมีรสนัวพอดีเลย
เออ โอ้กุชุ่มพูอืมงาม งามงาม
โอ้แก้ว
อืม อยาก เห็ดอันแกงส้ม อยากกินแกงส้ม
กินแกงไฮโพไม่มีไง
ไม่เอาแกงแกงส้ม แม่ตุ้มฮักลงไปเนี่ยเพิ่นเรา
โลจักบาทหอยหอม มันประมาณสิสองร้อยแต่เขาก็ขายเป็นถุงรถนี่ถุงละร้อย
เบิ่งเพิ่นไทยดี
ประมาณนี้ละประมาณนี้ละ
อ่า
ว่าประมาณนี้ก็
นักกินนักรีวิวเพิ่นยังเอาไปอันนั้นเด้ออันนี้ค่ะบ้านบ้านทุกคนหากินลูกละลูกละห้าบาทหรือได้อันนี้ค่ะ
จ้า
หมักหอยหอมอันนี้ค่ะ
หอยหอม
เออ
แพงอยู่อีหลีล่ะ
แพงได้เว้าเรื่องจริงเด้
เออ เอาบ่ได้บอกเรื่องเพชรคือกันล่ะ
เออ หอยหอมบ้านทุกค่อยเขาเจ้ากินว่าง่ายๆเพราะว่ามันติดภูอะนะเขาขึ้นไปจก
มันอยู่น้ำนั่นพุละ
เออ เขาขึ้นไปจกใน เงาโพนน้อยเงาพวกเงาอีหยังแบบนี้นะ
เออ เป็นสั้นละโอ้มีต้มซีนพร้อม
เนี่ย ต้มซีนค่ะ ต้มซีน ซาวบาทนะคะ
ต้มซีนนี่
นี่ รวมรวมค่ะ มีหมูยอมีทุกอย่างป้าย่างไปสุดผูกอะหลายหลายอาหาร
สุกหรือยังไปเอามา
ว่าสิว่าสิไปบั้งไฟฮอสิบ่ได้ไปสิไปล่อๆอันนั้นค่อยดังอันนั้นไฟไว้ นี่เพื่อนๆ เส้นทางนี้จะจะใช้ไปทำงานนะคะเพื่อนๆนี่เพื่อนกัน ตรงไปเลยค่ะ สนามบั้งไฟ ตรงไปเลี้ยวซ้ายจักหน่อย ทางเทือกข้อยก็อาจจะตัวเจ้าก็ได้เพราะข้อยก็บ่เคยไปคือกัน <laughs> อ่าเนี่ย อันนี้ของย่าย่านะคะ ของแม่ย่ามาเด้อมาช่วยแม่ย่า ซื้อลูกชิ้นไปให้ลูกให้หลานนี่นะคะเพื่อนๆนี่บรรยากาศ แกจ๋าสิลัดไปเบิ่งบังไฟน้อยนึง ไปน้อยๆบ่ได้เข้าดอกเขาว่าเสียค่าเข้ายายจ๋าก็สิไปน้อยๆเพราะว่าต้มเนื้อไว้ก็สิกลับไปเบิ่งต้มเนื้ออันนี้นี่ ขอบคุณ ลูกค้า ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านที่แวะมาให้กำลังแรงใจนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามให้กำลังใจค่ะ